ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเลยนะฮะป้อนคุงนั่นเองนะฮะในวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft กันนั่นเอง ทุยเราจะมารีวิวกันนั่นเองนะฮะก็ค่อนข้างที่จะแหลกเลย นะฮะก็หลังจากที่หายกันไปนานๆเนาะ ก็ที่บ้านก็มีปัญหาฮะเรื่องเสียงเดี๋ยวเนาะ ทำไมเครื่องกูแหลกขนาดนี้ โอเค ก็จะมารีวิว seed biome เนี่ยเขาเรียกว่า biome นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวแป๊บขอไปปรับแป๊บเดียวฮะ เดี๋ยวผมจะบอก อ seed นะฮะเดี๋ยวแป๊บเดียว อ๋อชี แล้วก็ multiplayer ไม่เกี่ยว โอเคฮะสักครู่ครับ โอเค ก็ตัวนี้ก็เป็นแอปอัดใหม่นะฮะ ชื่อ ดี ยู อะไรสักอย่างนี่แหละฮะ ผมจะเขียนไว้เลยนะฮะ ตรงนี้ นี่เลยครับ Legend of อันนี้อ่านว่าอะไรไม่รู้นะ ก็นี่แหละ นะ สามารถดูกันได้นะครับ โอเค ก็ในไบโอมนี้นะ ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ ชื่อมันชื่อไบโอมอะไรนะ แต่ว่า ไบโอมนี้คุณสมบัติของมันก็คือ คุณจะเห็นทองเกลื่อนกลาดไปหมดเลยฮะ แบบนี้เป็นแบบ เอ้ย เป็น ไบโอมนี้เป็นไบโอมที่หาทองได้ง่ายที่สุดนะฮะ เท่าที่ผมไปดูมานะ ไปดูของพี่เต้ เอ็กเซน อะ เอ็กเซน ไฟ เยอะนะ อยู่ไหนวะ เอ เค แบบนี้ปะวะ อย่าสิ เดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะ ก็ขอโทษที่มันแหลกไปนิดนึงนะฮะ มันยังไม่ค่อยชินแล้วเนาะ นั่นไงฮะ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยดูดิ ลงไปไม่ทันเท่าไหร่เลยฮะ ทอง หนึ่งก้อน สองก้อน สามก้อน สี่ก้อน ห้าก้อน หกนะ หกก้อน เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวและเจียวจ้าวมากนะฮะ หาทองได้โคตรง่ายนะ อ่ะ เห็นไหม ดู เป็นซีที่ดีงามพระรามแปดนะ โอเค แล้วก็จะมีหินในพวกนี้สามารถนำไปทำเป็น บ้านสไตล์โมเดลเดียว ได้นะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละเนาะ เดี๋ยว ฉันจะผูกคอตาย โอเคนะฮะ อยู่ไหนวะ มันมีอยู่เมืองเออ ดิน เดิร์ท ทำไมมาอยู่ตรงนี้ลูก โอเคนะฮะถ้าที่ผมไปดูที่พี่ของพี่เจ เอฟเอ็นไฟเยอร์นะ มันจะเป็น นี่แหละเมืองคนนี้แหละเมืองทองนะ อุ๊ยมีหมู่บ้านด้วยฮะ แจมฮะแจม บอกได้เลยว่าแจม โอ้อื้อหือ มันกระตุกพันนี้เลิกเถอะ ก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะมันโหลดแมปนะ อ๋อมีเหล็กสองก้อน โอเคนะฮะสำหรับใครที่ อยากเล่น อ่า ไอเจ้า seed ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอ้ยทิ้ง อ่า seed ไว้ใต้ description นะฮะ โอเคนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กันด้วยนะฮะแล้วก็ไปพาเพื่อนมา sub กูด้วยเนาะ ก็ตอนนี้ขาดแคลน sub ฮะ โย เดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์กับโทรศัพท์นะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับไปแล้ว ลาก่อย